อาราบาหัวตกเห็นไหมถ้าเอาไปใส่กองหน้า หัวตั้งฟิโก้ผมหัวตกใช่ปะผมจะสลับตำแหน่งกันเอาฟิโก้ไปเล่นหน้าเป้าแล้วมาดูในเกมว่าหัวมันจะตั้งหรือเปล่ามาดูเลยก็คืออยู่ใน FW ไอ้ <laughs> อ่ะลองนี้หลุยฟิโก้วันเล่ได้ป่ะสวยๆเลยตุ้มอุ้ย ตามชื่อคลิปเลยนะครับทุกคนวันนี้เราจะทำให้นักเตะหัวตั้งตลอดเวลาแม้จะหัวตกแบบนี้แบบนี้หรือว่าแบบนี้จะทำให้มันหัวเขียวแล้วเราสามารถเล่น rank เล่น Manager ได้ตลอดให้มันหัวตั้งโคตรดีขอกราบขอบพระคุณพี่หมูก่อนเลยมาผมจะพามาดูอะไรนี่ตอนแรกพี่แกอ่ะดูนะฟิโก้หัวตกใช่ไหมนี่พี่แกบอกด้วย
เดี๋ยวพี่หมูโดนเลย
ฟิโก้พี่ตอนนี้หัวตกอยู่ถ้าพี่เอาขึ้นหน้าปุ๊บพี่ปล่อยเมเนมันก็ตั้งเลยใช่เพราะว่า
อ่ะอันนี้คือมันหัวมันตกใช่ไหมเพื่อนแล้วดูนะพี่แกจะกดเข้าไปใน
มันไปยืน
rank นะเว้ยแล้วพี่แกจะให้ดูนักเตะนะเพื่อนอ่ะดูอีกคลิปหนึ่งพี่แกเอาฟิโก้ไปยืนหน้าปุ๊บดูดิ
โอเค
หัวตั้งเลยมึงดูดิเขียวแล้วอะเมื่อกี้มันยังแดงอยู่เลยครับวิธีการทำง่ายๆนะเพื่อนซื้ออันนี้ปรบมือ FW งงคืออะไรมาตรงนี้ครับผมมาตรง clubhouse นะครับแล้วก็เลือกไปตรงกองเชียร์นะเพื่อนแล้วก็เลือกอันนี้ล่างสุดปรบมือ 7,000 จะสังเกตว่ามันจะเขียนว่าฟอร์มการเล่นบวก2แล้วก็พลังการยิงบวก2คือเราสามารถตั้งให้1ตำแหน่งอะหัวตั้งได้ตลอดเวลา 7,000 SC เนี่ยมันจะอยู่7วันพอหมดปุ๊บเราก็ซื้อใหม่ก็ได้เว้ยสมมติอยากให้กองหลังหัวตั้งตลอดเวลาเองก็ซื้ออันนี้ครับผมซื้อ DF ก็คือกองหลังใช่ปะส่วนมิดฟิลด์กองกลางก็คือให้หัวตั้งตลอดเวลาได้หมดเฉพาะอัน 7,000 นะครับแต่ค่า stat แต่ละอันไม่เหมือนกันอย่างเช่นอันนี้กองหน้ามันจะบวกพลังการยิง2อันนี้กองหน้าเหมือนกันมันจะบวกโมง2แล้วก็ฟอร์มการเล่น2ตึงเครียดมันจะบวกจบสกอร์2ฟอร์มการเล่น2แต่ถ้าสมมติไปอันอื่นเช่นอัน 3,000 เนี่ยอันนี้เป็นของกองหน้าเหมือนกันมันจะบวกความอึดกับ speed ต้นซึ่งมันไม่บวกฟอร์มการเล่นด้วยต้องเลือกอันนี้บวกฟอร์มการเล่นหรืออันที่มัน 7,000 นะครับอันที่มัน 7,000 SC นี่นะครับนี่ประมาณนี้เลยคือเลือกอันไหนก็ได้ผมจะลองดูแล้วกันตามพี่แกผมจะปรบมือแล้วกันฟอร์มการเล่นบวก2กับพลังการยิงบวก2ผมจะเลือกอันนี้นะ 7,000 นะครับผม SC ระยะเวลา buff 7 วันผมมีอยู่ 42,000 กดไปอันนี้เหมือนจะได้แล้วเห็นป่ะนี่ buff สนับสนุนตรงนี้เราจะเปลี่ยนนะเว้ยเนี่ยเลเวล8พักดีฟอร์มการเล่น2พลังการยิงบวก2นะครับผมและถ้าถามว่าเหรียญ SC หามาจากไหนตรงภารกิจนะเพื่อนเราจะสามารถได้วันละ4ภารกิจแต่ถ้าพวกเองมี SVP มันจะบวกอีก2ภารกิจก็คือตรงนี้เป็น6แต่ถ้าพวกเองมี IGR อีกมันจะบวกอีก2เป็นวันละ8ภารกิจมันจะบอกตรงนี้นะครับเห็นปะ SVP จำนวนภารกิจที่ได้รับการสนับสนุนบวก2 GCA หรือ IGR เนี่ยมันก็จะบวก2เหมือนกันคือมันจะได้วันละ8ภารกิจถ้ามี SVP กับ IGR หรือคาเฟ่ร้านเกมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับใครที่ยังไม่ปลดล็อกพวกนี้นะเว้ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับมันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อแต้มอันนี้นะครับเนี่ยแต้มความพอใจแฟนบอลเยอะวิธีการเพิ่มก็ไม่ว่าจะเป็นการเล่น ranking เล่น manager คือเปิด manager ไว้ตลอดแม่งก็ได้แหละของผมมี 400,000 นะเล่นแบบทั้งวี่ทั้งวันตั้งแต่เกมเอาระบบนี้เข้ามา มาลองดูสิอ่ะผมจะทำเหมือนพี่แกเลยแล้วแม่งแบบหัวตกตัวเดียวกันด้วยฟิโก้ผมจะลองเล่น ranking 1-1 แล้วกันฟิโก้ผมหัวตกใช่ปะผมจะสลับตำแหน่งกันเอาฟิโก้ไปเล่นหน้าเป้าแล้วมาดูในเกมว่าหัวมันจะตั้งหรือเปล่ามาดูเลยแต่ถ้ามีคนถามว่าพี่ครับแผนผมมันมี CF อะครับมันจะบวกไหมบวกนะครับเพราะว่า CF หรือหน้าต่ำเนี่ยมันก็อยู่ใน FW คือกองหน้านะเว้ยมาดูดิว่าหลุยฟิโก้ผมจะหัวตกเอ้ยหัวตั้งหรือเปล่าอันนี้คือผมเพิ่งรู้เลยพี่แกเพิ่งทักมาบอกเนี่ยตอน5 ทุ่มกว่ามั้งเนี่ย5 ทุ่มกว่าเลยเนี่ยคุยกันเรื่องพี่โดคุยกันเรื่องซานเชสอยู่เนี่ยแล้วอยู่ดีพี่แกก็ทักมาบอกมอสถ้าไม่อยากให้กองหน้าหัวตกตอนลง rank แถมได้พลังการยิงไกลบวก2ด้วยพี่มี trick นะน้องพี่มาบอกขอบพระคุณพี่หมูครับพี่ธีนาเดชใช่ปะกูอ่านผิดอ่านถูกวะเนี่ยแล้วก็ขอบคุณน้องพี่แกด้วยที่ทักมาบอกถ้าพี่แกไม่บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมจะลองเตะออกนะฟิโก้ตอนนี้เล่นหน้านะครับก็คือ RS ก็คืออยู่ใน FW ไอ้ หัวตกเอ้ยหัวตั้ง ของจริงจัด ถ้าสมมุติเองอยากให้กองหลังหัวตั้งตลอดเองก็เลือกเป็น DF นะครับกองกลางก็จะกลายเป็น MF นะครับเชี่ยของจริง เบนเซม่าฟิโก้ จ่ายให้ซานเชสอุ้ยจ่ายแม่นนะหัวตั้งและจ่ายแม่นนะหัวตั้งมีข้อดีเยอะมากนะเว้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ่ายบอลเรื่องแบบการหาช่องนะครับผมจบสกอร์ก็เหมือนกันครับมันช่วยทุกอย่างเลย คือถ้าเหมือนแบบหัวตกเราก็เหมือนแบบเราเหนื่อยอะ เราไม่ฟิตอะ feel นั้นแหละครับ ช่วยเยอะนะหัวตั้งหัวตกเนี่ย อ่ะฟิโก้ลอง volley ให้ดูหน่อยได้ป่ะว่ามันจะฟิตจริงหรือเปล่า อ่ะลองนี้หลุยฟิโก้ volley ได้ป่ะสวยๆเลยตุ้มอุ้ย ฉลับเพื่อนอันนี้ฉลับอุ้ยแล้วแฟนกูโทรมา
A few moments later.
ทีนี้เรามาดู Manager นะเพื่อนตอนนี้พี่โดหัวตกแล้วผมจะเอา R9 มาด้วย R9 เนี่ยหัวตกทั้งคู่นะเว้ยโด R9 โด CR7 หัวตกทั้งคู่ดูที่ถ้าสมมติเราไปเล่น Manager มันจะหัวตั้งหรือเปล่าตำแหน่งของ R9 คือ ST ตำแหน่งของพี่โดคือ CF CF ก็อยู่ใน FW คือกองหน้ามาดูซิว่ามันจะหัวตั้งหรือเปล่านะครับไปผมจะกดไปตาหนึ่งตอนนี้ผมอยู่ rank ดำนะ มาดูดิหัวตั้งไหม ESC ESC โคตรโกง buff ใหม่เหรออันนี้คือผมไม่รู้นะเว้ยว่ามันมีมานานแล้วหรือยังแต่ผมแม่งเพิ่งรู้วันนี้เลยวันที่เท่าไหร่เนี่ย20 เดือน 5อันนี้ไม่จำเป็นต้องเอากองหน้าธรรมชาติมาใส่กันนะเว้ยมึงจะเอากูตัวเนี่ยหัวตกมาเล่นกองหน้ามันก็หัวตั้งให้นะเว้ยอ่ะลองดูปะล่ะผมลองอาราบาแล้วกันนะอาราบามาปะเฮ้ยเห็นปะ อาราบาหัวตกเห็นไหมถ้าเอาไปใส่กองหน้าหัวตั้ง กูตัวเปลี่ยนไม่ได้เอามาเซโร่ดิเอ้ยไม่ใช่เอาเตโอเนี่ยเตโอหัวตกนะเอาไปใส่กองหน้าหัวตั้ง ไอ้เชี่ยโคตรโกง แล้วไม่ใช่แค่ rank Manager กับ rank 11นะครับ rank 22ก็สามารถทำให้มันหัวตั้งแบบนี้ได้เหมือนกัน มาแจกแผน Manager หน่อยแล้วกันแผนขึ้นดาวดำนะครับการันตีจริงๆเพื่อนอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมขึ้นดาวดำทุกซีซั่นเอาไว้ Manager นะ11ผมขึ้นบางซีซั่นเนี่ย Manager ผมขึ้นดาวดำหมดเลย11ผมขึ้นแค่อันนี้เพิ่งรีซีซั่นใหม่เลยยังไม่ขึ้นอันนี้แม่งแพ้บ่อยเกินแพ้37ตาแต่ก็ขึ้นอยู่แผน Manager นะครับ A9 นะครับผมก็คือ A9 มานานี่นะครับหรือเมเนนะครับ A9 นะเพื่อนก็ประมาณนี้ที่จริงตรงนี้ต้องเป็น CDM ธรรมชาติแต่ไม่ต้องธรรมชาติก็ได้หรอกแต่ผมไม่มี S ทรง S เซียงผมไม่ได้ซื้อมากูขายแดกหมดแล้วนักเตะไม่จำเป็นต้องโหดขนาดนี้ก็ได้นะเพื่อนเอาเป็นแบบบวก5ปีท็อปหรือบวก5 PMC BDB ก็ได้เพราะว่าเอาจริงป่ะผมยังเคยแพ้ทีมแสน M เลยทีมผม40ล้านล้านแพ้ทีมแสนเดียว งงเหมือนกันสิ่งที่สำคัญนอกจากแผนนะครับมาตรงนี้นะเพื่อนโค้ชฝึกฝนนะครับวิธีการใส่โค้ชให้มันแบบดีๆอ่ะเป้งๆคือหน้าเป้านะครับใส่1-1กับโกแล้วก็ยิงในกรอบหรือยิงไกลได้จะดีมากแต่ผมไม่มีผมเลยใส่เป็นนั่งสมาธิเพราะว่ามันจะช่วยการจ่ายบอลแล้วก็การยิงในกรอบเขตโทษส่วนพีโดผมจะใส่เป็นอันนี้ความสามารถในการยิงในกรอบเขตโทษถ้ามียิงไกลด้วยอีกจะดีมาก2อันนะแต่ผมไม่มีตั้งแต่กลางลุกลงมานะครับเนี่ยเห็นปะตั้งแต่เบนเซม่าลงมาจนถึง CDM เนี่ยผมจะใส่เป็นยิงไกลหมดเลยเนี่ยสังเกตยิงไกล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 หมดเลยแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับใส่เป็นนาฬิกานะเพื่อนนาฬิกาก็คือถ้าสมมติเราได้บอลแล้วเราโดนแย่งเนี่ยมันจะกลับไปยืนตำแหน่งของมันคือดีมากแล้วก็เซนเตอร์แบ็กที่จริงก็ใส่ได้แต่ผมแนะนำให้ใส่เป็นงูกับกระทิงถ้ามีนาฬิกาอีกอันนึงจะดีมากแต่ผมไม่มีส่วนโกนะครับผมใส่เป็นการลูกยิงไกลเพิ่มความสามารถในการตอบสนองเมื่อคู่แข่งทำการยิงประตูแล้วก็อันซ้ายนะครับความเร็วในการตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นประมาณนี้แล้วกันวิธีการก๊อปแผนเข้ามาที่ชื่อผมนะเว้ยแล้วก็มาที่ Fantasy Team A9 กด Copy ไว้แผนที่เราจะเล่นสมมติ A9 เหมือนกันกด Copy ปุ๊บแล้วก็มาที่กลยุทธ์ทีม A9 กด Copy แค่นี้เลยครับผมการก๊อปแผนส่วนโค้ชฝึกฝนสามารถมาดูได้นะตรงเนี้ยเนี่ยมาส่องทีมผมได้เลยเนี่ยอันนี้คือแผนที่ผมเล่น 1-1 ส่วน A9 เนี่ยคือแผน Manager มาดูได้เลยว่าผมใช้โค้ดอะไรนี่นะครับประมาณนี้แล้วกันเนี่ยมันจะบอกข้างๆบอกหมดเลยสรุปวิธีการทำให้หัวตั้งก็คือพูดง่ายๆหาอัน SC เนี่ยมา 7,000 เลือกอันไหนก็ได้ที่เป็น 7,000 stat ที่เราชื่นชอบอันบ้าข้างกองหน้าเนี่ยจะกลายเป็นหม่งบอลปรบมือกองหน้าเนี่ยจะเป็นพลังการยิงกองกลางปรบมือก็คือการส่งสั้นคือเลือกเอาเลย 7,000 แต่ได้แค่ทีละตำแหน่งนะเว้ยสมมติมึงเลือกกองหน้าเนี่ยมึงจะไปเลือกกองกลางไม่ได้นะถามว่าได้ไหมได้แต่แค่สมมติเรื่องกองกลางปุ๊บกองหน้าก็จะไม่ได้แล้วได้อย่างละ1อันแล้วก็มีเวลา7วันนะเพื่อนพอครบ7วันมันจะหมดเราก็เลือกอันเดิมก็ได้แบบนั้นก็ได้ครับผมและถ้าสมมติใครมีทริคที่แบบคิดว่าคนอื่นไม่รู้ตัวเองรู้คนเดียวฝากคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันกูก็อยากรู้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe เรื่องมึงกดดิ่งกริ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครผิดพลาดอะไรแล้วขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยสวัสดีก็ สวัสดีครับ